เครื่องมันสั่นนะครับ มันอยู่แต่ว่า ใบพัดมันไม่หมุนนะครับ มันก็จะฝืดๆนิดนึง จะมาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ไขมันยังไง ก็คือมันเกิดจากความสกปรกแล้วก็เราก็จะถอด หน้ากาก ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใบพัด แล้วก็จะไปดูตรงแกนนะครับว่าเป็นยังไง คือตอนนี้เราก็ถอดมานะครับ จะสังเกตได้ว่าแกนมันค่อนข้างจะสกปรกนะครับ พัดลมมันไม่ค่อยได้ทำความสะอาด ก็คือมันฝืดมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูข้างในกันอีกทีนึงแล้วเราก็จะถอดฝาหลังอีก นี่กี่ไมโคร 1.2 นะครับ
อันนี้เราก็จะเอา สลักที่ แกนพัดลมออกนะครับ เพื่อเราจะเอาแกนออก
ตอนนี้เราก็จะถอดแกนมาล้างนะครับ เผื่อว่ามันหนืดมันเปื้อนอะไรประมาณอยู่หอนะครับ เป็นนักศึกษาเราไปซ่อมก็อาจจะเสียหลายบาท ถ้าเราทำเองได้มันก็พอช่วยได้นะครับ เราก็จะแกะข้างหลังออก ตรงนี้นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด 4 ตัวรอบไอ้ มอเตอร์ของพัดลมนะครับ บางทีนะครับมันก็จะมีความสกปรกตรงช่วงแกนนี้นะครับ แล้วก็จะต้องทำความสะอาด ไม่งั้นเราจะถอดแกนออกไม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมใช้ ทินเนอร์กับกระดาษเช็ดชู่นะครับ มาลองทำ มันก็อาจจะออกมากครับ ค่อนข้างจะออกอยู่ ต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะเอาแกนออกไม่ได้ ตอนนี้เราก็ถอดน็อตออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็น็อตตรง ตัวสายด้วยนะครับ เราก็จะค่อยๆถอดฝาหลังตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะหลุดเลย นี่ครับ คราวนี้เราก็กลัวว่ามันอาจจะหลุดแล้วก็ทำสายไฟอะไรยังไงขาดนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเอาขดลวดออกก่อน ก็คือจะประมาณนี้นะครับ ค่อยๆออก เพราะว่าถ้าขดลวดขาดก็คือพังเลย ต้องระวัง อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ นี่ แล้วก็เอาแกนออกมาได้แล้ว สังเกตว่าตรงนี้นะครับ มันก็ในรูแกนมีคราบแล้วก็มีความเปื้อน แล้วก็จะทำความสะอาด แกนครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอาทินเนอร์แล้วก็เช็ดชู่ทำความสะอาด หรือว่าถ้ามีกระดาษทรายแล้วก็ใช้กระดาษทรายทำความสะอาด มันก็จะแต่ว่าต้องเป็นเบอร์ละเอียดมากๆ ไม่งั้นแกนจะเสีย แล้วก็ในรูของบูชพัดลมนะครับ เราก็จะทำความสะอาดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะเอาเช็ดชู่เช็ดตรงรู เผื่อมันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เปื้อนพวกเศษฝุ่นอะไรเข้าไปขัง ด้านในนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดตรงรูบูชสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็เช็คว่าบูชมันไม่สึกนะครับ เราก็จะประกอบกลับเข้าไปเป็นเหมือนเดิม ก็ใส่แกนเข้าไปก่อน เอาตัวขดลวดใส่เข้าไปตาม โอเค ทีนี้เราก็จะใส่ฝาด้านหลัง ปึ๊บ โอเค ลองหมุนดู มันอาจจะฝืดๆนะถ้าหมุนที่แรก เมื่อเราใส่ฝาหลังแล้ว แล้วก็ขันน็อต ก็ขันพอตึงมือนะครับ ให้มันเท่าๆกัน แล้วก็ฉีดน้ำมัน WD นะใส่นิดหน่อย ให้มันลื่น เรามาลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่า มันจะหมุนหรือเปล่า นี่เป็นไงครับ หมุนแล้ว ถือว่าใช้ได้ครับ เราต้องมาลองใส่ใบพัดดูอีกทีว่า มันจะมีปัญหาหรือเปล่า
ครับหลังจากนี้เราก็จะประกอบชิ้นส่วนทุกอย่างเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราได้เทสแล้วก็คือ มันใช้งานได้ตามปกติครับ นี่ครับหมุนแล้ว แล้วเราก็ต้องไปทำความสะอาดชิ้นนู้นนะครับ ทั้งหมดแล้วก็ประกอบกัน แล้วก็มาดูกันครับว่ามันจะเย็นสักแค่ไหน นี่นะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ประกอบ เหมือนเดิมครับ นี่คือล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิดดูกันนะครับ นี่ครับ ใช้ได้ปกติ เย็นเลยทีเดียวครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมพัดลมฉบับนักศึกษานะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองตังค์นะ